ท่านจะต้อง บอกว่าได้ฟังแล้วจะต้องเกิดความประทับใจ ท่านต่อไปนี้ครับเดินทางมาจากจังหวัดมหาสารคาม นะครับ วันนี้มาพบกับท่านขอเสียงตบมือดังๆ พบกับท่านดร.สุทิน คลังแสงครับ
พี่น้องเมืองอีสานครับ ยังเหลือคู่เวียงวรเชษฐ์ ยังเหลือท่านอดิศรเพียงเกต เหลืออีกหลายคนอย่าเฝ้าเมื่อ ผมมีความรู้สึกว่า ช่วงหลังมานี่ มีความรู้สึกว่าคนอีสานนี่ถือ รังแกถือข่มเหง แต่ว่ามาฟังอาจารย์เอกชัยเว้าจนจบ เปลี่ยนความรู้สึกไหมครับ เปลี่ยนว่าจะได้ครับ มีความรู้สึกว่าหมู่เฮาถือป๋าทิมแล้วครับเดี๋ยวนี้ แม่นบ่พี่น้องครับ มีความรู้สึกว่าคือจังลูกบ่มีพ่อบ่มีแม่เดี๋ยวนี้ แม่นบ่ครับ หรือมีก็ถือป๋าทิมถือพ่อแม่ป๋าทิม แล้วบ่แม่นถือป๋าทิมซื่อๆครับ พ่อแม่ไปย่ออีกบักนึงมาขาอีกบักนึงซ้ำเดียวนี้ แม่นบ่พี่น้องครับ เป็นอย่างจังว่าจังสั้นที่จริงเวลาหน่อยผมอยากเว่าให้ฟังหลายๆแม้กระทั่งโดยเฉพาะเรื่องเขา ผมจุดธูปมือนี้ตอนหน้าท่านเตียงสิริขันธ์ผมจุบว่าจังไดครับผมอธิษฐานผมบอกเพิ่นจังรู้บ่รู้บ่รู้ละ ผมบอกว่าปูเตียงเอ้ย มัน เหตุเท่าอีกแล้วล่ะ สมัยตั้งแต่ปูเป็นหนุ่มเนี่ย ก่อนเราจักน้อยเนี่ย ประเทศไทยเขาเอิ้นว่าสยาม อยู่นี่เขาเอิ้นว่า ล้านช้างซื้อว่าอีสานซื้อว่าลาว เขากะมากวดเอาหมูเฮาไป กะมาสักเลขเอาคนอีสานไปเป็นคนไส้ กะมา ร่างแก่ก้มเหงจนที่สุดเอาหมูเฮาไปร่วมเป็นประเทศสยามน้ำกันได้ แล้วต่อมาคนอีสานก็ถือร่างแก่สิละครับ ร่างแก่ไปร่างแก่มาเฮ็ดจังไดก็สู้บ่ได้ กะตั้งโตว่าเป็นผู้มีฤทธิ์เดชมีเวทมนต์คาถา เขาก็หาว่าเป็นกบฏผีบุญเขาก็มาปราบมาขา อีกต่อมาคนอีสานอีก ซุ่มหนึ่ง ลุกขึ้นต่อสู้เพื่อคนอีสานว่าถือรังแก่ข่มเหงหลาย ข่มเหงเรื่องเขาเรื่องน้ำข่มเหงเรื่องสิทธิเอาไปเอามาถือจับไปคาทิมพร้อมกัน4คนคือรัฐมนตรีของอีสาน4คนถือคาทิมอ้วยช่วยครับ พ่อใหญ่เตียงจำลองต่อพ่อใหญ่ทวินอุดลแล้วก็ต้องเปลี่ยวชลภูมิ เราต่อมาอีกผมก็คิดว่าเอาละเบิดยุคแล้วผมมาเป็นผู้แทนแล้วลืมกันซะแผลเก่า หันหน้าเว้าเรื่องใหม่ต่อไป ก็คิดว่าสิดีขึ้นแล้ว เอาไปเอามากลับมาอีกผมต้องจุดธูปบอกปูเตียงว่ามันเอาอีกแล้ว มันเอาอีกแล้ว บาดนี้เฮ็ดหยังครับ การฆ่าคนเสือแดง การรังแกคนเสื้อแดงนี่ พี่น้องครับคนเสื้อแดงอาจจะเป็นคนทั้งประเทศ แต่ว่าปฏิเสธบ่ได้ว่าฐานใหญ่ที่สุดคือคนอีสานฆ่าคนเสื้อแดงกระถือคนอีสานนี่ละแม่นบ่พี่น้องครับ แล้วมื้อนี้นี่เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างกันฟังอาจารย์เอกชัยเว้าแล้วนี่มีความรู้สึกว่าณมื้อนี้บ่มีความหวังสิเพิงผู้ใดแล้ว เพิงศาลได้บ่ครับ เพิงทหารได้บ่ครับ เพิงตำรวจได้บ่ครับ แต่ว่าตำรวจเราก็เอาตัวจักสิรอดบ่รอดคือกัน อาแมนบ่ครับ ในที่สุด กลับไปสู่อันเก่าปูเตียงเอ้ยบาทนี้มันต้องเพิงเจ้าของอีกรอบหนึ่งล่ะครับ แม่นบ่พี่น้องครับ ผมบอกพี่น้องเลยว่านะมือนี้ ขันบ่สู้ อย่าบอกว่าสู้เพื่อประชาธิปไตยก็ได้ บอกว่าสู้เพื่อปากท้องเฮานี่ ขันเฮาบ่สู้เที่ยวนี้พี่น้องที่เคารพครับ อย่าว่าแต่ประชาธิปไตยซึ่งมันอันเดียวกันนี่ละบ่มีขี่สิกีบ่มีแนวสิกิน เอาเรื่องเฉพาะนาเนี่ยชาวนาสิได้เงินค่าจำนำเขาบ่นี่ ขันบ่สู้บ่ได้แน่นอนแม่นบ่พี่น้องครับ แล้วบาดนี้มามือนี้มันเฮ็ดบ้านเมืองชิบหายไหววอดปานนี้รู้บ่ผู้ใดสิรับกรรมกวางกินมาขามป้อมมันสิไปฆ่าก้นขี้มังนี่ มังบ่ขี่สามมือกระต่ายสิตายนี่ กระต่ายตายแล้วบ่พ่อเห็นอมสิเน่าน้ำ นี่แต่เดี๋ยวท่านอดิศรสิเว้าคืออย่างครับ ที่กวนอยู่ทุกมือกวนอยู่ทุกมือกวนทุกมือบ่สนใจแล้วบ้านเมืองบ่มีความเชื่อถือบ่มีคือบ่มีแปรท้ายที่สุดแล้ว นักลงทุนต่างประเทศหนีเบิด ขั้นหนีเบิดผู้ใดตายครับเฮาตาย เอาเข้าไปขายใสครับ แล้วซุ่มนั่นตายบ่ครับ บ่ตายสบายมากเขาบ่ตายเพราะเขามีเงินเขากุมอำนาจไว้ยิ่งปิดประเทศยิ่งคนในประเทศบ่มามันแห่งสิคันปลาคอนสาเอาปิดประตูตีแมวซุ่มเฮาตายคือหมาเลย นี่ บ้านเมืองเป็นแบบนี้ผู้สิลำบากเป็นเฮาเพราะว่ามันบ่ลำบาก ผมก็เลยบอกว่าพี่น้องที่เคารพครับ สู้ บานี่คันสู้แล้วสิชนะบ่นี่ผมเวลาสั้นๆผมจะบอก หลายคนถามว่าสิชนะบ่ พี่น้องครับบ่มีเหลือดอกครับซ้ำนั่น ต่อให้ครับ100 บาทเอาขี้หมากองเดียวบ่แม่นโม มองใดพี่น้องฟังอภิสิทธิ์ให้สัมภาษณ์บ่วัง 3-4 มือก่อนสิรู้เลยว่าคันคนอีสานขยับปั๊บพวกนั้นนอนบ่หลับเพราะแผลเก่ามันมีเขาย่านที่สุดคือย่านหยังครับย่านมาสะกิดแผลเก่าคนอีสาน แผลมันกำลังสิลืม มันบ่ลืมหรอกครับผมนี่เรียนประวัติศาสตร์อีสานมาผมสิเว้าให้ฟังหลอนๆโลดจักมือนึงนี่รับรองฟังแล้วอยู่นี่ลุกขึ้นฮึบๆโลดเดียวนี้ มันต้องปลุกอภิสิทธิ์ให้สัมภาษณ์มือนั้นที่จริงมีเรื่องเล่าหลายมีข่าวข้าวหลายปั๊บแต่ว่าอภิสิทธิ์ลอยมาว่าจะได้ครับผมเอ๊ะมันเพียงคือบ่เว้าเรื่องอื่นอภิสิทธิ์ออกมาบอกว่านี่ทราบว่ากำลังจะมีการปลุกคนอีสานขึ้นมาสู้กับกปปส.ถ้าแบบนี้บ้านเมืองมันไม่จบง่ายๆแสดงว่าบักนีย่านคนอีสานแล้ว บ่ย่านจังไหนครับคันสิเลือกตั้งมึงกับแพ้คนอีสานนี่แหละแม่นบ่พี่น้องครับ มึงบ่ค้านมากราบตีนคนอีสานจ้างมึงก็บ่ได้เป็นนายก แม่นบ่ครับ แล้วบาทนี้เดี๋ยวนี้คนอีสานเขาสงบที่เขาบ่ทันลุกคือหยังเพราะเขาคิดว่าเขาที่สู่ผ่านหีบบัตรเลือกตั้งแม่นบ่ครับ อาจารย์เอกชัยเว้าวังหันผมก็เห็นด้วยแล้วก็ผมเห็นแย้ง อาจารย์เล่าให้เกียรติหมู่เฮาบอกว่าพี่น้องเป็นคนชั้นหนึ่งที่ได้เลือกตั้งกันครบทุกคน ฟังจังหนึ่งแมนความเล่าแต่ฟังอีกจังหนึ่งบ่แมนครับ เป็นหยังบ่แมนเดี๋ยวนี้สิถามว่าอันกูเลือกตั้งหลายๆวันที่สองมึงเอาคะแนนกูไปขอบไว้ใส่เดี๋ยวนี้มึงไปขอดไว้แก่ได้เดี๋ยว แล้วมึงสิประกาศบ่นี่ เราสิได้เป็นผู้แทนบ่นี่อยู่นี่ เดี๋ยวนี้ผมเลือกโตนคะแนนพี่น้องว่าเลือกแล้วมันไปขอดไว้แก่ฝาใดเดี๋ยวนี้มันยังเลื่อนลอยอยู่เนี่ย แล้วคนอีสานเดี๋ยวนี้บอกเลยอภิสิทธิ์คนที่ฟังทั่วประเทศที่ยังอยู่ที่ยังนิ่งเพราะมีความหวังว่ากูจะเอาชนะมึงผ่านการเลือกตั้งแต่เมื่อใดขันเลือกตั้งยังว่าเป็นประโยชน์แล้วบาทนี้มึงเจอกันละบาทนี้ แม่นบอกครับ แล้วคนอีสานเยอะด้วย แล้วแผลเก่ายังไม่ลืมมึงมาสะกิดเองนะกูไม่ได้สะกิดนะมึงสะกิดแผลเก่ากูเอง แล้วคืออย่างเดี๋ยวนี้คิดว่ามันหลาย เดี๋ยวนี้มันหลายอยู่กรุงเทพบักเทพม็อบกปปสหลายเฮิมห้ำเฮิมห้ำหลายมึงเฮ็ดได้ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดได้เป็นเฮ็ดได้มึงล่ำอยู่ผู้เดียวกูบ่ทันล่ำ เดี๋ยวนี้มึงออกอยู่ผู้เดียวกูยังซื่อๆอยู่แม่นป่ะพี่น้องครับ เสือแดงท่านออกจากหน่อยไปครับยังคนอีสานออกไปครับยังกูเบิ่งมึงอยู่ซื่อๆ แค่กูอยู่บ้านซื่อๆมึงกันหน่อยลงหน่อยลงหน่อยลงแล้วเดี๋ยวนี้แม่นป่ะครับ แล้วมึงเสียศูนย์ขนาดใดมึงบอกปิดกรุงเทพ ปิดบ่ได้มือรุ่นมาเสียศูนย์วันจันทร์ต่อไปนี้จะปิดภาคใต้ปิดกับสร้างแม่มึงว่าบ้านมึงอ่ะ นี่เขาเอิ้นว่าขันค้นลบกันคืออย่างครับกำลังเสียศูนย์ ชนะแล้วชนะแล้วมึงชนะจักเถื่อแล้วว่ากูบ่เห็นมึงอย่างจักเถื่อเดี๋ยวนี้ นั่นคือมันลำอยู่คนเดียว มึงเล่นอยู่คนเดียวกูบ่ท่านออก เป็นหยังบ่ออกเพราะกูล่อเลือกตั้ง นั่นหนึ่งบัดนี้เลือกตั้งเลื่อนลอยแม่นบ่บักสมหญิง คันเลือกตั้งแล้วยังบ่ได้ปั๊บเฮาคือต่อหยังพี่น้องครับคือต่อบ่ได้แล้วแม่นบ่ครับ บาทนี้เฮาก็ต้องออกแม่นบ่บาทนี่ คันออกแล้วเหลือหยัง เหตุหนึ่งที่บ่ท่านออกคือหยังครับ ย่านเฮาออกไปตำกับมันแล้วย่านทหารยึดอำนาจ เดี๋ยวนี้แม่นทหารออกบ่ออกมึงก็ยึดกูแล้วยึดเงียบๆกฎหมายฉุกเฉินก็บ่มีประโยชน์ แล้วกูเพิ่งหยังบ่ได้แล้วศาลกูก็เพิ่งบ่ได้ซ้ำมึงยึดอำนาจแล้วกูสิย่านหยังบาดนี่เอากูย่านหยังบาดนี่ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องกลัวทหารยึดอำนาจแล้ว ที่เฮาเฮ็ดอยู่ที่มาเนี่ยนายกปู่เล่าสงวนท่าที่เพราะมีอย่างเดียวขันออกไปสู่กับมันปั๊บทหารสิมายึดอำนาจนะมือนี้ผมบอกพี่น้องเลยครับต่อให้ยึดกล้ายึดยึดเลยครับ เชิญเลยกันกล้ายึด ต่างประเทศกระบีบข้อในประเทศกระบีบข้อยึดแล้วมึงจะอยู่ที่ไหนวันนี้พี่น้องครับทราบแน่ชัดวิเคราะห์แล้วบอกกล้ายึดอำนาจขันทหารบอกกล้ายึดอำนาจอย่างเดียวบีบข้อมาเลยครับเข้าบ้านนี่ แมนบ่ครับ บ่มีอย่างต้องย่านแล้วแมนบ่ครับ ยิ่งโดยคนอีสานหลายขนาดนี้รับรองว่ามีบทเรียนแล้วบ่พาพี่น้องไปตาย รับรองว่าประวัติศาสตร์บ่ซ้ำรอยบ่ไปให้มันขาทีมซื่อๆครับ ต่อไปเนี่ย มาวางแผนกัน วางแผนกันผมจุดธูปบอกปูเตียงแล้ว คันบ่จำเป็นเฮาบ่ไปหาปูเตียงสิริขันแมนบ่พี่น้องครับ มือใดที่คนอีสานถึงขันว่าจุดธูปบอกขุนพลอีสานแล้วขุนพลผู้พันแล้วแสดงว่าเอาจริงแล้วบานี่เอาจริงแล้ว แล้วเฮากับมาแบ่งหน้าที่กัน เดี๋ยวจังน้อยคณะนำสู่ท่านสสไปจิตและคณะนี่สิแบ่งหน้าที่กัน รับรองว่าเที่ยวนี้คันกูได้ติดเครื่องแล้วมึงหอบหัวแลนจากกรุงเทพกันแล้วกันนะบาน กูนั่งอยู่ซื่อๆมึงยังหน่อยลงหน่อยลงหน่อยลงอ่ะแม่นบอพี่น้องครับ มึงยังขี่ขึ้นสมองแล้วบานนี้กูขยับ บานนี้กูสิขยับ ผมบอกหน่อยๆสั้นๆพี่น้องนั่งอยู่เนี่ย ผู้ใดมีพี่น้องเป็นทหาร มีลูกเป็นทหารเกณฑ์เป็นนายสิบนายหยังก็ตาม สิ่งที่พี่น้องบ่ต้องไปออกแห้งหลายสู่ซอยกันกลับเมื่อบ้านตั้งแต่เดี๋ยวนี้ไปต้นไปกลับไปไปสำรวจไผมีลูกมีหลานเป็นทหาร คนอีสานบอกมัน บัดนี้ถึงคราวที่สู่เพื่อพี่น้องอีสานแล้วไปรับฟังคำสั่งแล้วพ่อแม่อยู่บ้านชิบหายบ่มีเขาบ่มีอยู่สิกินลูกหลานมึงเกิดมาบ่มีอนาคตมึงสิเอาหยังถาม เพราะฉะนั้นไผเป็นทหารลูกอีสานบอกทุกคนหันหน้ากลับบ้าน ขันมันสั่งย่ำใดอวยปืนไปหาบักสั่ง ถามพี่น้องสิบอกได้บ่ลูกอีสานนำกันบอกได้บ่ครับ ซุมมันเป็นทหารบอกได้บ่ ส่วนตำรวจบ่ต้องบอกยาก เขาเจ้าไปอยู่แล้วแต่ให้กำลังใจกันไว้ ยังมีอีกหลายอย่างต่อไปนี้ให้พี่น้องตุ้มเราฟังผู้นำเฮา ฟังว่าสิเคลื่อนไปจังหวัดใดไปจังหวัดใดไปจังหวัดใดเสื้อรถพี่น้องครับส่งกองจองกองจองอยู่กรุงเทพขันเฮาขยับบอกจักบาทดอกครับผมว่าหอบหัวแลนครับ เดี๋ยวนี้คืดซะอย่างเดียวบ่ต้องย่านยึดอำนาจเฮ็ดได้ทุกแนวแม่นบ่ครับ แล้วมืออื่นแดงนปชเขาชุ่มยกขลาดเขาก็สิลุยอีกปีกหนึ่งแล้วมัวก็ลุยอีกปีกหนึ่งแม่นบ่บาดนี่ เพราะฉะนั้น มือนี้ถือว่าเป็นมือที่ประกาศสู่เต็มรูปแบบ เป็นการประกาศว่าเอาละ คันกูเป็นลูกบ่มีพ่อบ่มีแม่บาดมึงว่ากูบ่มีพ่อบ่มีแม่บาดนี่บาดนี่กูสิสู่แบบบ่มีพ่อบ่มีแม่คือกันละวะ เพิงไผบ่ได้เพิงเจ้าของนี่ละบาดแม่นบ่พี่น้องครับ มันหน่อยบ่พี่น้องเฮาคนอีสานหลายเราก็มีแต่เก่งๆทั้งนั้นนักการเมืองก็เก่งทหารตำรวจหลายบานี้มีหน้าที่ว่ากลับไปบ้านไปบอกไปเว้ากันทุกคนพี่น้องผู้ใดเป็นตำรวจผู้ใดเป็นเจ้าเป็นนายผู้ใดเป็นทหารผู้ใดเป็นหยังตุ่มขึ้นมา สู่ซอยเฮาซอยกันซอยเหลือพี่น้องนิดเดียวบัดสุดท้ายผมสิบอกพี่น้องด้วยความเจ็บปวดว่าผู้ใดเป็นชาวนานะอยู่นี่ยกมือขึ้น เอามือลง ผู้ใดกินข้าวเป็นนะอยู่นี่ยกมือขึ้น ความเจ็บปวดในอดีตกำลังกลับมาอีกสำหรับชาวนา พี่น้องรู้ป่ว่า32 ปีตั้งแต่ปี 2496 ถึงปี 28 ชาวนานี่ถือเก็บค่าตรง เอาเงินไปสร้างประเทศ ไปเบิ่งในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่หนึ่งเขียนว่าต้องเก็บเงินค่าพรีเมียมข้าว มาสร้างถนนหนทาง ตอนนั้นรัฐบาลบ่มีปัญญาหาเงิน ประกาศเก็บเงิน คันผู้ใดสิส่งเขาออกนอก หักเอาเงินซื้อๆพอเขาพ่อค้าที่ส่งออกนอกก็มาหักกับโรงสีโรงสีก็มาหักกับชาวนาสรุปแล้ว เก็บค่าตรงค่าเฮ็ดนากับเฮา 30% กดราคาเขาไว้บ่เคยขึ้นจักเทือ ย้อนค่าพรีเมียมเขา32 ปีบ่มีผู้กล้าเว้ายกเลิกปี 28พอยกเลิกแล้วปั๊บบัตรโยขึ้นโยบ่ได้เพราะชาวนาบ่มีสิทธิ์ตั้งราคาเขาแม่นบ่ครับ ในที่สุดรัฐบาลทักษิณยิ่งลักษณ์เลยตั้งให้คือจำนำเขา ตั้งแล้วเดี๋ยวนี้มันสิล่มสิตายครับเพราะมันกดหัวเข้ามา32 ปีเก็บค่าพรีเมียมเขาบานี้กลับมา จัดการบ่ให้ค่าเขาขึ้น เดี๋ยวนี้ก็คือว่า แนวเดียวง่ายๆ รัฐบาลตั้งราคาเขาแทนพี่น้อง ซื้อเขาปั๊บ ขายบ่ท่านเพราะอยากได้ราคาแพงก็ไปกู้เงินธนาคารมาให้ขายใบบรรลุนส่งธนาคารส่งธนาคารพี่น้องก็ได้เงินราคาสูงได้เขาราคาสูงนี่คือจำนำเขาเฮ็ดจังซี่ทุกปีบ่มีปัญหาแมนบ่ครับ แล้วปีนี้มันมีปัญหาย้อนหยังก็มีปัญหาย้อนว่าซื้อรัฐบาลอยากให้พี่น้องได้หลายก็เอามาขายก่อนซื้อปั๊บ เราก็สิพยายามขายได้ราคาแพงๆอย่าฟ้าวขายช่วงที่อย่าฟ้าวขายนี่เอาเงินธนาคารมาจ่ายพี่น้องก่อนเราขายได้ราคาแพงจังผ่อนธนาคารมันมาผิดธนาคารสติบัติมันห้ามธนาคารปล่อยให้เฮามันก็ตายซ้ำจกคกตัวบัดนี้สุดจดปดคือจกคก นี่คือหยังครับถามว่านี่คือร่างแก่เจ้าหน้าพร้อมกับบีบข้อรัฐบาลพร้อมๆกันแม่นบ่ครับ แล้วเจ้าหน้าที่เดินขบวนทั้งหลายขี่รถอีแต๊กไปทั้งหลายพี่น้องรู้บ่ว่าแม่นผู้ใดครับ ผมไปสืบมาคักแล้ว ผมไปเก็บข้อมูลมาคักแล้วปรากฏว่าเจ้าหน้าภาคกลางไปหาเหนือนั่น สิงห์บุรีอ่างทองชัยนาทอยุธยาอุทัยธานีพิจิตรนครสวรรค์นี่เป็นชาวนาที่เช่าที่เขาทำนาหมด นายทุนบีบบังคับถ้ามึงไม่ไปเดินขบวนกูไม่ให้ทำนาต่อ ชาวนาหมู่นั่นก็ถือกนายทุนบีบขันว่าสันเขาบ่ให้ชาวนาก็แห่มา เรารู้บ่ว่าที่มันไปบริจาคซอยชาวนาได้เงินในหลายใดมาจากไสครับ ที่บักเทพไปบริจาคทุกเที่ยวหลายคนอ่อนซ่อนปาดมันมาได้หลายแท้ กะเงินมันเองมันไปแตกไว้แล้วก็ให้หมู่มันถือไว้ทั้งหน้า เอาคันผมว่าตัวบักเทพคันฟังเว่าอยู่มึงกินน้ำสาบานมือกันมึงบ่ซักตายต่อหน้าพระโลดอะ แม้แต่เงินบริจาคช่วยชาวนาไปสืบไปทราบมาแล้วว่าท่อนำเลี้ยงมันบริษัทต่างๆเคยเอาเงินให้มันเป็นก้อน เคยซอยเป็นก้อนบานีบอกมันว่าไม่ช่วยเป็นก้อนนะแต่จะแตกเงินเป็นแบงค์ย่อยไปไว้ให้เขาบริจาคให้คุณนะก็คือก้อนเดียวกันนั่นแหละมันก็ติดเป็นแผ่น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 ผู้ใดเป็นบ้ามันจะติดแผ่นปานนั้นกันเป็นเงินผู้เดียว เพราะฉะนั้นสร้างภาพทั้งนั้นอันนี้คือของปลอมมันรู้ดีพวกนั้นมันรู้ดีเพราะฉะนั้นเอาละพี่น้องที่เคารพครับเวลาจำกัดสู่บ่ละบานี่ ย่านบ่ บอดมีทางจะไปย่านพี่น้องครับกองจองแกงแกงอยู่หันคนอีสานขยับบ่ต้องไปไกล บ่ต้องไปไกล เที่ยวนี้อยู่สกลบรรลุนไปจังหวัดนั่นจังหวัดบานี้ไปร่วมกันยักธงกุล่ามือหนึ่งบานี้ไปร่วมกันอยู่ลำตะข้องหอบหัวแลนแน่นอนพี่น้องครับมันบ่กล้าไปกันเอาขอบคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ
พี่น้องที่เคารพ